บทที่ 6 คนในความลับ ไลน์กรุ๊ปผู้ชายน้ำดี 18 บวก ในขณะที่นั่งเซ็นเอกสารในห้องทำงาน จู่ๆไลน์กลุ่มของบรรดาสมาชิกที่คีตภัทรตั้งชื่อ ภูมิใจนำเสนอความโดดเด่นของกลุ่มก็เด้งมา หลังจากห่างหายกันไปเคลียร์งานร่วมอาทิตย์
พวกมึงว่าไหมภาวะโลกร้อนนี่มันทำให้ถ่านไฟเก่าปะทุได้วะ
จู่ๆไอ้ตัวป่วนของกลุ่มก็พิมพ์คำถามลอยๆบ่นเรื่องภาวะโลกร้อน แต่เขารู้ดีนั่นแหละว่าเพื่อนหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาทำไม หากไม่ใช่ข่าวลือเรื่องของเขากับกิ่งดาว
ปกติเห็นมึงชวนคุยแต่เรื่องใต้สะดือ วันนี้มาอารมณ์ไหนชวนคุยเรื่องภาวะโลกร้อน
มึงถามไอ้ปราบดูสิตอนนี้มันรับบทคนเผาถ่าน
ถ่านไฟเก่าสาวสัตวแพทย์หรือเปล่าวะไอ้ปราบ แล้วสรุปว่ามึง yes or no
มึงต้องถามมันว่า yes or not yet
ไร้สาระ แล้วสาระของท่านรองคือยังไงครับ สาระของกูคือกูทำงาน
อ้างงานตลอดอะมึงไอ้ปราบอาทิตย์นี้กูรู้ว่ามึงว่างเสาร์นี้ที่ฟรานเพอร์ชี่คลับเหมือนเดิมเป็นไง
ดิว กูไม่ดิวเพราะกูไม่ว่าง
วันเสาร์นี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะได้ตักตวงความสุขจากคู่นอนก่อนที่ฝ่ายนั้นจะหายไปนานเกือบ2 สัปดาห์ตามที่ร้องขอเพื่อไปดูแลบิดาเธอ
มึงว่ามันแปลกไหมล่ะไอ้กายเมื่อก่อนมันเคยปฏิเสธเพื่อนที่ไหนกันมาทรงนี้แล้วถ้ามันบอกว่าไม่คบกิ่งกูก็กำลังคิดว่ามันกำลังคบใครอยู่
ปรมินทร์ถอนหายใจหนักๆใส่โทรศัพท์ตนเองดีที่ว่าทั้งคู่ไม่ได้รู้เรื่องราวของสังคมโรงพยาบาลเขาว่าด้วยเรื่องสาวปริศนา
เออดิมึงสารภาพมาตรงๆดีกว่า แล้วพวกมึงจะมาสนใจอะไรเรื่องของกู
กูไม่สนก็ได้แต่เสาร์นี้กูเปลี่ยนใจละเปลี่ยนจากผับไปดื่มห้องท่านรองปราบดีกว่าวะ
อยากจะสรรเสริญเพื่อนเหลือเกินความร้ายความเจ้าเล่ห์ความฉลาดเป็นกรดนั้นไม่มีใครเกิน
จัดเต็มถ้าไม่ไหวก็ค้างห้องมัน กูบอกพวกมึงแล้วว่ากูไม่ว่าง
ไม่ว่างหรือแอบซุกสาวที่ไหนไว้
มึงจะให้พวกกูสืบเองหรือจะสารภาพมา ถ้ามึงโกหกนะกูกับไอ้คีจะจับมึงกรอกน้ำมนต์พระอาจารย์รุ่นไข่หดถ้าพูดปดเอาให้หดใช้งานไม่ได้เลยคอยดู
มีด้วยเหรอวะรุ่นนี้
มีมึงอยากลองไหมล่ะ
ไม่ครับเพื่อนอย่างกูไม่ต้องกินน้ำสาบานตนกูก็ไม่ปิดบังพวกมึงหรอกตอนนี้ก็อย่างที่บอก
เป้าหมายกูคือน้องชมพู่คนน่ารัก รับรองว่าเป้าหมายจะกลายเป็นเป้ามึงนั่นแหละกระจุย
ไปไปมามาทะเลาะกันอีกตามเคยคนห่วงน้องก็กางปีกห่วงน้องไม่เลิกปล่อยให้ทะเลาะกันต่อไป
อุ๊ยกลัวเหลือเกินครับท่านพี่กาย
ลองดู ถ้ามึงไม่อยากเจียวพิการก็ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องไอ้ปราบมันก่อน ปราบสรุปมึงคบใครกันแน่
กูไม่ได้คบ กูไม่เชื่อ
เชื่อมันก็ออกลูกเป็นควายละ คอนโดมันน่ะเด็กกูเยอะ ไม่บอกเดี๋ยวกูสืบเอง
เป็นคู่นอนกันเฉยๆ
ถ้าไม่บอกเชื่อว่าเพื่อนรักที่สุดแสนใส่ใจเรื่องของเพื่อนก็ต้องพยายามดั้นด้นค้นหาจนเจออยู่ดีสู้คุยกันให้เข้าใจจะได้ไม่ก้าวล่วงเข้ามาปั่นป่วนเรื่องของเขากับคนในความลับ รู้นิสัยเพื่อนดีถึงแม้ว่าทั้งคู่จะปากแบบนั้นแต่ไม่มีวันที่จะเอาเรื่องของเขาไปขยายความให้ใครต่อใครได้รู้แน่นอน คู่นอนอันที่จริงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับบัวบูชาไม่ควรใช้คำนี้เสียด้วยซ้ำ แต่จะคำไหนก็ตามเขาเชื่อแน่แท้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอจะไม่มีวันเป็นเหมือนกับที่บิดาเขาเป็นอย่างแน่นอน
ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อ4 เดือนก่อน
ไงล่ะมึงว่าแต่กูเลี้ยงเด็กแล้วเป็นไงคู่นอนไร้สถานะเด็ดกว่ากูอีกอยากเห็นหน้าเลยวะใครวะที่ทำให้มึงใจอ่อนยอมตกลงเป็นคู่นอนได้
คนในความลับขอไม่เปิดเผย เซ็งเลยว่ะ
นั่นดิ
จบนะกูจะไปทำงานต่อ
แล้วก็หายกันไปตามที่เขาต้องการ ได้แต่ถอนหายใจหนักๆอีกหนึ่งทีเอนกายพิงเก้าอี้ตัวใหญ่หลับตาลงชั่วครู่ทบทวนเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เข้ามาในช่วงนี้ บางทีหลังจากการผ่าตัดบิดาของบัวบูชาเรียบร้อยดีในอาทิตย์หน้าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับบัวบูชาอาจจะจบลงก่อนเวลาที่กำหนดเอาไว้ก็ได้ เช้าวันเสาร์ภายในคอนโดมิเนียมของนายแพทย์ปรมินทร์ หลังออกกำลังกายในฟิตเนสส่วนตัวเรียกเหงื่อเช่นทุกวันตามปกติ ปรมินทร์เดินเข้ามานั่งพักอยู่บนโซฟาตัวยาวด้วยท่วงท่าผ่อนคลายหากแต่สายตาคมกลับไม่วายจดจ้องมองคนที่กำลังวุ่นวุ่นทำอาหารเช้าให้กับเขาอยู่ในครัว วันนี้เจ้าของร่างเล็กอยู่ในชุดเสื้อแขนกุดกางเกงขาสั้นเข้ารูปยามที่เจ้าตัวเคลื่อนไหวเดินหยิบนู่นนี่นั่น เมื่อก่อนใช้ชีวิตโสดอยู่คนเดียวตามลำพัง งานบ้านงานเรือนอาศัยจ้างแม่บ้านที่นี่ช่วยดูแล แต่พอหลังจากสัญญาคู่นอนกับบัวบูชาเริ่มต้นขึ้นทุกหน้าที่ในคอนโดมิเนียมของเขาเธอรับอาสาทำให้เขาเกินข้อตกลงที่ระบุในสัญญาเสียด้วยซ้ำเช้านี้ภูมิใจนำเสนออกไก่นึ่งผักต้มไข่คนแล้วก็ขนมปังหน้าอะโวคาโดค่ะ เธอเสิร์ฟอาหารเตรียมพร้อมบนโต๊ะปรมินทร์เดินเข้าไปนั่งลงประจำตำแหน่งมองอาหารเช้าน่ารับประทานพร้อมรอยยิ้มมุมปากนิดๆ
ตั้งใจจะโดบให้เต็มที่เลยสินะ
เปล่าเสียหน่อยหนูก็แค่คิดเมนูตามวัตถุดิบที่อยู่ในครัวของอาจารย์แค่นั้นเอง ปากบอกปฏิเสธแต่แก้มมันแดงระเรื่ออย่างห้ามไม่อยู่มันก็ต้องมีคิดบ้างแต่ก็เป็นเพราะเขาเองนั่นแหละที่เลือกอยากจะกินเมนูเพื่อสุขภาพ เธอจะต้องคิดหาเมนูอาหารเช้าที่ให้พลังงานสูงแบบนี้มาช่วยบำรุงเขาตามที่ร้องขอ ปรมินทร์ไม่ได้ว่ายังไงต่อเขาสนใจอาหารในจานตนเองนั่งรับประทานอาหารด้วยกันเงียบๆ
ปกติคุณรับเฝ้าไข้อาทิตย์หนึ่งกี่วัน
มือบางที่กำลังหยิบขนมปังหน้าอะโวคาโดเข้าปากชะงักไปเล็กน้อย เขาไม่เคยถามถึงเรื่องเฝ้าไข้หรือสนใจเรื่องของเธอเลยสักครั้งเมื่อก่อนหน้านี้เพราะหลังจากกลายมาเป็นคู่นอนกันแล้วตามสัญญาที่ระบุไว้คือเธอห้ามรับงานเฝ้าไข้โดยเด็ดขาด ประมาณ 3-4 วันค่ะ ทำไมเหรอคะ
วันนี้ผมมีงานพิเศษให้คุณทำ สนใจจะรับข้อเสนอของผมหรือเปล่า
หรี่ตามองใบหน้าคมคายที่ไม่แสดงความรู้สึกใดๆให้เธอรับรู้ผ่านทางสีหน้า งานพิเศษอะไรเหรอคะ
งานเฝ้าไข้คุณย่าผม
เฝ้าไข้คุณหญิงประภาน่ะเหรอคะ
วันนี้วันเดียว ท่านไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่บ่นเพลียตามธรรมดาผู้สูงอายุ
แล้วหนูต้องทำอะไรบ้างคะ ถามว่าสนใจไหมคือสนใจ งานเรื่องการเฝ้าไข้เธอมั่นใจว่าทำได้ดีพอสมควรหากแต่คนที่จะให้เฝ้าเป็นถึงเจ้าของทุนผู้มีพระคุณกับเธอมากมายนัก เธอไม่อาจปฏิเสธความกตัญญูรู้คุณสิ่งใดที่สามารถทำได้เพื่อตอบแทนบุญคุณของท่านเธอเองก็ยินดี
ปกติผมจะจ้างพยาบาลพิเศษไปดูแล ให้วิตามินทางเส้นเลือดตามสูตรที่ผมเตรียมให้ แต่เดือนนี้พยาบาลของท่านลาคลอด
แบบนี้นี่เองก็สงสัยเช่นกันคิดว่าจะถามต่อดีที่เขาไขความกระจ่างให้กับเธอเสียก่อน ค่ะแล้วหนูต้องไปดูแลท่านที่ไหนวันไหนล่ะคะ เธอรู้ว่าคุณหญิงท่านมีบ้านหลายหลังทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด1 ปีทำบุญร่วมกับมูลนิธิ1 หนจึงจะมีโอกาสได้เจอกับท่านสักครั้ง
กินข้าวเสร็จไปอาบน้ำแต่งตัว เราจะเดินทางไปกาญจนบุรีกัน
ฮะ